สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เรียกแม่ครั้งแรกในชีวิต ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ทำได้หลังลูกสาวน้องวีจิ เรียกแม่เต็มปากเต็มคำครั้งแรกในชีวิต ต้องบอกเลยว่ายังมีเรื่องราวให้ติดตามอยู่เสมอสำหรับติ๊ก บิ๊กบราเธอร์หรือติ๊กกนิษฐริน หรือชื่อปัจจุบัน กุ้งพลอย กนิษฐริน อดีตภรรยาของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้ว แต่ยังคงมีประเด็นออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนเมื่อทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาแฉอดีตสามีหนุ่มศรราม ว่าเลี้ยงลูกสาว น้องวีจิ พัฒนาการช้า ไม่มีเวลาให้ลูก ปล่อยให้ลูกอยู่กับพี่เลี้ยง หลังจากนั้นทางด้านอดีตสามีหนุ่มศรราม ก็ได้ออกมาแฉกลับจนหมดสิ้น พร้อมเคลียร์เรื่องราวทุกอย่างว่าไม่เป็นความจริง พร้อมกับบอกว่าหมดความอดทนกับอดีตภรรยาแล้ว ทุกๆ ครั้งยอมมาตลอด แต่ครั้งนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่ไหวจริงๆ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะเงียบหายไปแล้ว และได้มีชาวเน็ตได้เข้ามาแนะนำกับหนุ่มศรราม ว่าขอโทษนะคะ ลองให้เขาไปอยู่กับแม่ หรือให้แม่มาอยู่กับน้อง ตอนกลางวันก็ได้ เพื่อเขาจะมีพัฒนาการพูดเร็วขึ้น อย่ารอ บางคน สองสาม ปี ไม่ต้องรอเวลาค่ะคุณพ่อ ทำเพื่อลูก อย่างอื่นเอาไว้ก่อน ตอนนี้ลูกสำคัญที่สุด เดี๋ยวก็เข้าโรงเรียนไปเจอเพื่อนๆแล้ว ล่าสุดทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์แม้จะยังไม่ได้เจอน้องวีจิ แต่ทางด้านอดีตสามีหนุ่มศรรามนั้น ก็ได้ให้วิดีโอคอลคุยกันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งครั้งนี้ก็ทำเอาคนเป็นแม่นั้นปลื้มปริ่มสุดๆ เมื่อทางด้านลูกสาว น้องวีจิ เรียกแม่เป็นครั้งแรกในชีวิต โดยทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า แม่แม่ ขอขอบพระคุณพี่หนุ่ม แฮชแท็ก แม่จะสร้างประติมากรรมใหม่ให้ลูกดู มาม้าวีจิ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ